ออกแบบด้วยระบบโซ่ส่งกำลังเป็นขนาด 26 นิ้วนะครับเหล็กตัน 3 คานครับ 4 แท้ทั้งระบบตามทุกจุดนะครับถ้าอื่นเป็นแสนนะครับผมบอกบางยังไง 700 โลทั้งซัตัวละมา 7 ล้านนะเราเชื่อมด้วย robot นะครับสวัสดีครับจากบริษัทช้างทองอินเตอร์เทรดนะครับวันนี้เรามาดูริปเปอร์ 72 แรงจนถึง 120 150 แรงได้เลย ทั้งตัวอยู่ประมาณคร่าวๆประมาณ 700 กิโลนะครับผมตัวนี้ทำมาจากเหล็กกล่องขนาด 4 นิ้วนะครับหนาเท่าไหร่หนา 9 มิลเต็มครับหรือว่าเกือบเซนเลยนะครับผมแล้วก็มี 3 คานครับ แข็งแรงมากครับผมดูน้ำหนักก็รู้ผมกล้าการันตีเลยว่าเหล็กกล่อง 4 นิ้วหนา 9 มิลเนี่ย จะแข็งแรงกว่าเหล็กฉากของบางโรงงานที่ซ้ำเราการันตีเลยความแข็งแรงการรับแรงนะครับชุดพนม มีการเชื่อมหลายจุดนะครับรอยเชื่อมสวยงามครับเป็นการรับแรงนมชุดพนม มีการเสริมคานตัวนี้เพื่อให้รับแรงเท่าไหร่ดูตรงมิลนะครับนี่นะ15 มิลเลยนะครับผมใส่ PTO นะครับผมออกแบบด้วยระบบโซ่ส่งกำลังมานมนี่หนาเท่าไหร่ครับหนา16 มิลเลยครับผมขนาด26 นิ้วนะครับ หนามากสูงมากครับผมดุมใหญ่ แกนนี้จะเป็นเหล็กตันขนาด2 นิ้ว ชุดประกับเป็นเหล็กตันทั้งหมดนะครับสังเกตนะครับเราไม่ใช้ น็อตพวกสแลกนะครับมาใช้งานดูชุดน็อตครับออกแบบสวยงามครับถังปุ๋ยตัวนี้จะเป็นขนาด150 กิโลกรัมนะครับเป็นระบบ304แท้ทั้งระบบนะครับผม304แท้ทั้งระบบคืออะไร ตั้งแต่ฝาเลยฝา กองนะครับแป๊บแต่เลสตรงนี้นะครับ เพลาเกลียวปุ๋ยข้างใน และแม้กระทั่งกรวยปุ๋ยนะครับอยู่ข้างล่าง304แท้ทั้งระบบครับ304แท้ทั้งระบบต้องโชว์ผิวงานอย่างนี้นะครับผมไม่ใช่พ่นสีทับนะครับเราย้ำนะครับ304แท้ทั้งระบบต้องโชว์ผิวงานตัวนี้ขาขนาด32 มิลนะครับ เห็นไหมครับจ่าๆครับ32 มิลดามนะครับดูขนาดเหล็กดามนะครับเนี่ย ดูเหล็กดามครับ น่าอยู่มา22 มิลเลยครับผม สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับผมเป็นเหล็กเกรด รถแมคโครใช้งานเลยชุดน็อตสวยงามครับเห็นไหมครับดามทุกจุดนะครับ โชว์ความแข็งแรงหมดเลยครับผมว่าเราดามเราแข็งแรงขนาดไหน ชุด นี้เป็นแบบอะแดปเตอร์นะครับสามารถถอดได้
ตัวนี้โครงสร้าง2 เมตร
ใช่ครับแข็งแรงมากน้ำหนัก700 กว่าโลครับผมตัวนี้
โครงสร้าง2 เมตร ถังปุ๋ยจะมีตั้งแต่100 150 200 ลูกค้าสั่งได้
ใช่ครับลูกค้าสั่งนะครับ
มียอยแถมให้ด้วย
มียอยมีสลักแถมให้ทุกอย่างครับผมการออกแบบนี้เราออกแบบแบบรับแรงนะครับสังเกตนะครับชุดพนมเนี่ย
ตัวนี้สลัก นะคะ
เรารับแรงตั้งแต่คานหน้าจนถึงคานหลังเลยดูนะครับตัวนี้ดุมเป็นขนาด414นะครับคำว่าใหญ่ขนาดไหนดูมือผมนะครับ มือผู้ชายนะครับยังได้แค่เสี้ยวเดียวครับดูไปจากเราสแตนเลสแท้304ทั้งระบบ
ตอนนี้ลูกค้าสั่งแล้วนะ
แล้วสั่งแล้วจองแล้วส่วนทางขวามือเนี่ยจะเป็นไซส์ตั้งแต่60แรงถึง72แรง
80แรง
80แรงก็รับได้นะครับผมตัวนี้
เมตร80
น้ำหนักประมาณ600กว่าโลนะครับ
ถังปุ๋ยตัวนี้ 100 กิโล
ตัวโครงสร้างอยู่เมตร80นะครับทั้งปุ๋ยขนาด100กิโลกรัม นะครับชุดขา หนา32มิลชุดใบตัดขนาด26นิ้วนะครับ สามคาน ถังปุ๋ย304แท้ทั้งระบบขนาด100กิโลกรัมนะครับ100กิโลกรัมก็คือ2กระสอบปุ๋ย
ถ้าเป็นขาใบตัดแบบเนี้ยตัวเนี้ยอยู่ที่60,000เมตร80ตัวนี้อยู่ที่60,000
โอ้ถูกมากเลยนะครับ
60,000เมตร80
สำหรับรถตั้งแต่60แรงจนถึง80แรงเนี่ย
60,000 บาทได้
60,000 บาท
แบบนี้เลย
ได้แบบนี้เลยให้ยอยด้วยไหม
ให้
เอาให้ยอยด้วย
ใช่
60,000ข้างขวา รถตั้งแต่60แรงจนถึง80แรงรถตั้งแต่72แรงจนถึง120แรงตัวนี้70,000ข้างขวา60,000โอ้จะถูกไปไหนเนี่ย
ใช่
เจ้าอื่นเป็นแสนนะครับผมบอกเลยโอ้ขาคู4ขาเหลือแค่65,000 สำหรับรถถึง120แรงเลย
น่ะ ใช่ 55,000
โอ้55,000สำหรับรถตั้งแต่60แรงจนถึง80แรง
ใช่
ถูกกว่าโรงงานอื่นไม่ต่ำกว่า 15,000 ถึง 25,000นะครับ
มีคนถามว่าทำไมถูกจัง เหล็กบางหรือเปล่า
บางยังไง700โลทางซ้ายจะไม่บาง
ใช่
เอาแล้วทำไมขายถูกได้อ่ะเพราะโรงงานเราใช้ระบบคอมพิวเตอร์ใช้หุ่นยนต์เข้ามาช่วยในการผลิตเช่นเครื่องตัดเนี่ยใช้ไฟเบอร์เลเซอร์ CNC ตัวละมา7ล้านนะครับ มาตัดความคมชัดเนี่ยสังเกตนะครับเนี่ยโฟมเนี่ย รวดเร็วครับไม่ต้องเสียเวลาไม่เปลืองแก๊สเชื่อมครับตัวโครงเนี่ยเราเชื่อมด้วย robot นะครับ เห็นไหมครับรอยเชื่อมจะสม่ำเสมอมากสวยงามครับแข็งแรงแน่นอนเพราะเราคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์คุมด้วย robot ทั้งหมดนะครับเนี่ยสังเกตนะครับเนี่ย ก็เลย
เอ๊ะถูกเกินไปบางหรือเปล่าไม่บางเกือบมัน700กว่าโลเกือบ 800
ใช่ ดูง่ายๆเลยความแข็งแรงอยู่ที่700กว่าโลก็คือเทียบความแข็งแรงเทียบเทียบน้ำหนัก ดีไซน์ออกแบบสวยงาม รอยเชื่อมช่วงด้วยระบบ robot งานตัด นะครับคมชัดด้วยระบบไฟเบอร์ CNC
ใช่
แล้วเราจะขายแพงทำไมล่ะอย่างเงี้ยทำงานง่าย ต้องไหมเอาใจเกษตรกรดีกว่า
ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ600กว่าโล600กว่าโล ก็ ครึ่งตันละ
ใช่เกินครึ่งตันอีกครับครึ่งตัน500 กว่าโล 500โลเอง
ครึ่งตัน เกินครึ่งตันเนาะ
ก็ง่ายๆถ้าดูความแข็งแรงทุกทั้งดูที่น้ำหนักเราเลยไม่จำเป็นต้องขายแพงคุณภาพเรายังสูงกว่าที่อื่นด้วย
เอาง่ายๆลูกค้าท่านใดสนใจนะคะติดต่อมาได้ที่เบอร์เดี๋ยววันนี้จบการรีวิวเท่านี้เดี๋ยวจะเอาขึ้นรถให้ลูกค้าแล้วนะลูกค้าจองแล้ว2ตัว
นะครับ ขอบคุณมากครับ